เป็นพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์เจดีย์นะครับ ทรวดทรงก็จะเหมือนเจดีย์ ร่องแขน เขาจะ เท่าๆกัน จะต่างกับพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่เขาจะสูงข้างต่ำข้าง เส้นซุ้มเขาก็จะใหญ่กว่า ของพิมพ์ใหญ่ แต่เป็นพิมพ์พิเศษนะครับ เนื้อเหมือนงาเลย เหมือนงาเลยไหม ดูเงี้ย พิมพ์พิเศษสองหน้า อีกหน้าหนึ่งเป็นองค์สมเด็จพระพุทธจารย์โต ศิลปะลวดลายแบบว่า ไทยโบราณครับ แต่งดงามมาก ดูตรงตรงนี้รัดประคต รัดประคตอันนี้สำคัญนะครับ รัดประคตที่ท่านได้รับมา ยายเกตได้รับมา แล้วก็ให้สมเด็จโตท่าน จึงเป็นที่มาของลายดอกต่างๆนานา บนพื้นผิวพระสมเด็จ คือท่านก็แสดงถึง บิดาท่าน มารดาท่านไม่ได้มีอะไรมาก ลายสวยมาก ลงชาติ ลงรัก ตรงนี้จะมี ผงตะไบทองครับ ที่ฐาน ดูดูความ ฉ่ำความ ฉ่ำของพระ แน่น แตกลาย ชัดเจนไหมครับ